อืม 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 ปาก ปาก เอ๊ะ อืม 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 ไปไหนจ๊ะ โอ้ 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 โอ้เจอแน่แน่น้อง ตื้อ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 
เปิดคืนแล้วเหรอ พี่ดีแล้วทีมมันไฮยาเตะศูนย์แต่ไอรีสิบ
โอเค ใจยี่สิบ
ทีมมันเวลศูนย์สี่คน ล็อกซี่ล็อกซี่นี่จะโกงมันคือเวลไหนนะ
ล็อกซี่เหรอ ก็เวลสามเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก ห้า วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อะไรจู่ๆเปิดมาก็สะอะไรจู่ๆเปิดมาก็สารแหน่แล้ว
นี่ สาระแน่นี่ มึงลืมเปิดทั้งหมดปะเนี่ย โอ้ยเน็ตเน็ต โอ้ skill หนึ่งมองไม่เห็น
เจเวลศูนย์กูอะไร
ฟิกเลยเหรอ
เอา ฟิกเลย <laughs> ไม่ทันทำอะไรฟิกแล้วเหรอ อืม อ่าอ่าเดี๋ยวคาต้นเกมได้สวยอย่างเงี้ย
หายแล้วพี่ผมดันแจกไฟลามเพื่อน
อืม
เฮ้ย
โอ้ไอรีเวลสี่แล้วไปละไอรีเวลสี่นี่ก็คือโหดแล้วนะ เป็นใครก็ร้องอะเจอกันนะ เรียบร้อย เรียบร้อย
ของกูด้วย
เชี่ยยังไม่เวลสี่อ่ะโดนแย่งหมดเลยอ่ะ โอ้โห กลายเป็นไอรีเงินรวยสุดเลย ไม่ไหวอ่ะต้นเกมคือแบบว่าโดนแบบว่าแย่งคีบอ่ะ จนไม่เวลสี่เลยอ่ะ พอมันไม่เวลสี่ปั๊บก็ไม่มีใครสู้ไอรีได้ต้นเกม อืม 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 ปาก ปาก เอ๊ะ อืม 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 ไปไหนจ๊ะ โอ้ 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 โอ้
โอ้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 
โอ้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 เจอแน่แน่นอน ตื้อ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 
เปิดเทนแล้วเหรอ
Perfect สิบภายในพริบตาไปแล้วจ้ะ
เออ ช่วยด้วย ไอ้ค่ายนี้ทีโอ้โดนไอ้ลิ แม่ตีมตาย
นี่อย่าชัดจ้ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยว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  สวัสดีจ้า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  ไปแล้ว เฮ้ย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 มีการมีการฟิตกันเว้ย ไปละ เออ สามสองหนึ่ง แพนด้าจ๋า อืมอืม อย่างนี้เลยแล้วกัน
เหี้ยอะไรวะนะ
ไม่ต้องทำอะไรจากกันนะกู เดินชิว ชิวจัด เอ้ยใจเย็นจะให้มินิป๊อปมันเกิดไม่ได้ อ้าวจับ จับปิดตัวด้วย
คลิป
อ้าวอ้าวงี้ก็ได้นะเงี้ย อย่างนี้ก็ได้นะเงี้ย จับไปซะ เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอาไปตายวะ เอาก็ได้นะเงี้ย อืมก็ได้นะเงี้ย อ้าวสวัสดี ชากู
ช้างมันเถื่อนนะ
อืม อ้าวอ้าวอ้าวชิบหายละไอ้เย้ย อันตีหมดพอดีโอ้อะไรวะ อ้าวนี่เห็นนี่นี่เพิ่งเห็นยี่สิบสองยี่สิบหกแล้วเนี่ย
เฮียไอ้เฮียอลิส อีดอก
อีดอก ที่เพิ่งเห็นอันเนี้ยห้าทีนี่กูฆ่าไปยี่สิบหกแล้วเนี่ย
มีแต่ช้างกูปลาไหลไปแล้ว
ไอ้นี่ก็บ่นเหลือเกิน มันเป็นอะไรวะถามก่อน
โดนโดนลาดฟ้าพี่
นึกว่าอะไร อืม ก็ได้นะเงี้ย
เฮียเตะ เฮียเฮียเตะเอาดิ
อืม โอ้อยู่เลือดทีละพันเลย ก็อย่างว่ามันต้องดึงกันเลยนะ โอ้โหเดอะบีทออกทั้งเดอะบีทออกทั้ง
เรียไปสิ
เออยาบิซิงก็ มันก็ต้องประมาณนั้น หลาย อย่าทำอะไรขนาดนั้นเลยละเจ้าหัวตีแล้วจ้าไปแล้ว เออ จุบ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  หกห้าสี่สามสองหนึ่ง อืมสวัสดีจ้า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  สวัสดีจ้าสามสามคิวแล้ว สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า อะไร
แหมเอาแก
ผมภาษาแดบ่อยจังวะ
โกรธเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เออคืออะไรวะเนี่ย
โกรธอะไรวะเนี่ย โกรธแค้นอะไรใครมาวะ
เออ เออ กูก็ไม่รู้มันเครื่องอะไรมา ไม่รู้ว่าแต่ฝั่งตรงข้ามคือไม่ได้เล่นแล้วเนี่ย สวัสดีจ้าเออ เรียบร้อย
จบไปจังวะ
Perfect ten คิวเลสิตคิวอทอนคิวเฟนซี่ คิวแรมเพจ เพนตาคิวควอดคิวลีเจนเดอรี่ทริปเปิลเอ วี พี
ได้เหรียญมาสองร้อย
โอ้ สามสิบหกตายสามแอซิดเก้าดาเมจสี่
ดาเมจสองพันสี่
ดาเมจสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ช้างหมดหมดสิบสิบนี่มันโคตรก๊อตเลยถ้าเกิดพวกเขาเล่นเป็น